คนละครึ่ง พลัส ค่ะ เปิดให้ร้านค้าลงทะเบียน 15 ตุลาคม 2568 นี้ ย้ำไม่ถูกเก็บภาษีย้อนหลัง เตรียมเปิดเฟส 2 รอบตกหล่นค่ะ โครงการคนละครึ่ง พลัส เป็นโครงการสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลนายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปี 2568 สร้างรายได้ลดรายจ่ายให้กับประชาชน และยังช่วยสร้างความเข้มแข็งให้แก่ผู้ประกอบการ โดยจะเปิดให้ร้านค้าและผู้ประกอบการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม ถึง 19 ธันวาคม 2568 ผ่าน www.konlakhruengplus.com โดยนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ยืนยันว่าจะไม่มีการส่งข้อมูลให้กรมสรรพากร และไม่มีการเก็บภาษีย้อนหลังแก่ร้านค้าอย่างแน่นอน ส่วนประชาชนลงทะเบียนร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 ใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 29 ถึง 30 ธันวาคม 2568 ส่วนการใช้บริการ Food Delivery เริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายน ถึง 31 ธันวาคม ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รัฐบาลจะเติมวงเงินเพิ่มให้เดือนละ 850 บาท ในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม 2568 ส่วนข้อกังวลในกลุ่มที่อาจมีปัญหาในการลงทะเบียน นายสิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ชี้แจงว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ในเฟส 2 โดยจะประกาศวันและขั้นตอนที่ชัดเจนอีกครั้งหลังจบเฟสแรก นอกจากนี้รัฐบาลยังกำลังทบทวนให้มีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ แก่ผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน เพื่อให้คนกลุ่มนี้สามารถเข้าถึงสิทธิ์ได้โดยไม่ตกหล่นค่ะ